แน่จริงก็เข้ามาเอาดิ อืมพักพักสวยสวยเราพักแข็งมาออกเนี่ยในจะได้ตีได้อ้า
กี้ตายกี้ตาย
เอ็กคาลิเบอร์อืม ได้ตัวเดียวอ่ะ โอ้มันหลับมันจับเราไปแล้ว อยู่เลยโอเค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 เราเราเสียไอเทมจับอยู่ไปอ่ะ
กี้ตายกี้ตายกี้ตาย โอ้ย
โอ้ เฮ้ยกูตันให้โอ้โหตันไม่ได้สักพักอ้ากูตะแกนเลยเดี๋ยวกูตะแกนแล้ว
โอ้ย
อืมอืมอืมล็อกซี่เกือบตายอ้าวเกือบตายนะ
เอ้ย
มันจบบนนะจบบนนะ
เอกเอก
<coughs>
เฮ้ยเปิดบัตรเล
ได้ได้เปล่า ไอ้น้อง
ย
<coughs> พี่เฝ้าเลสอยู่อะ เป็นดิสมาเนี่ย
นั่งไปก็นั่งไป มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาคายามคายามคายาม โอ้ยเฮ้ยพลิกผาด เฮ้ยยังหน่อย
ได้แดงได้แดงได้แดง
ยังหน่อยยังหน่อยเอาวันเอาวัน <coughs> อ้าวไปกลับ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 ภารกิจเสร็จ mission complete แล้วเฮ้ย ไปไปทุกคนไปไปมันมันพลิกมันพลิกมันพลิกเฮ้ยเอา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 แต่มันเยอะ
เฮ้ยเราสู้ได้นี่
ไปมันกันกันกันรับ damage รับ damage ไอเนี่ยมันมีใครมาเลยไม่มีใครมาเลย ไอ้เนี่ยถอย
กูมีแดงอ่ะ
<coughs> กูตายไม่พิวกูตายแต่แต่มันเยอะไอเนี่ยมันเยอะกาลี่มันแรง เอ้ยเอายาตีสวนไม่ทันมันเหยียบพื้นใส่เลย
ว้า มังกรอ่ะเล่นคาเฟ่ไปเมื่อกี้
โอเค โอ้ยไม่ทันว่ะ อย่าลินดิสสามตัวเลยนะบนน่ะ สีสีสี
เออเออมันจะเตะนะ
เฮ้ยโอ้ยมันไปซีเลยมันไปซีเลย
เฮ้ยได้นะ
เฮ้ยเอ็กคาลิเบอร์โอ้มันตายก่อน บังอาจอย่าทำ carry ของฉัน
มีสตันปืนนะ
เอาแม่ตี
โอ้โหโอ้โห
เอาใหม่ฟิก ไม่หลอกให้เจ็บเฉยๆอ่ะแล้วกลับเลยย้อนสอนบับเด็ก <coughs> แน่จริงก็เข้ามาเอาดิ
ไม่ใช่ความขี้
อืมพักพักสวยสวยเราพักแข็งมาออกเนี่ยในจะได้ตีได้อ้า
กี้ตายกี้ตาย
เอ็กคาลิเบอร์อืมเนี่ย
โอ้ฟ้าเออ
โอ้อ้ากูกูตายได้เว้ย carry ห้ามตายเว้ย <coughs> ไอ้น้องพี่ทุ่มเทขนาดนี้อย่าตายนะกลับนะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยปลามันเจ็บ
ต้องนูตัวชามันแผ่คว้านป่ะต้องเอาคว้านตัว
เออตายตายเออเออฟินิกซ์ตีมัน
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
อุ้ยเกือบแตก เฮ้ยฟินิกซ์ ฟินิกซ์อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เอาไถออกเลยสตันอืมจำกับหม่อมเอ็กคาลิเบอร์อื
เอ้ยมันจับไม่ได้มันจับไม่ได้มันจับไม่ได้
ม <coughs> ไอเนี่ยร่องมันลิง
An enemy has been defeated.
<coughs> ตีธรรมดาเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อุ้ยสี่นาทีสิบเอ็ดสี่ไอ้น้อง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปวดนัว
<coughs> ไปไม่หยุดเลย
Your team has destroyed a tower.
เอาไปเลยไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้น้อง พอดีฮายาจ้างพี่มาแพงไงน้องต้องจ่ายต้องคุ้มแพ็คให้คุ้มหน่อย เฮ้ย
แบบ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 
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เฮ้ย
An enemy has been
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
กลับบ้านก่อน
defeated. Your team has destroyed.
รอด
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
ได้ตัวเดียว โอ้มันหลับมันจับเราไปแล้ว
ของเราถูกโจมตี
ฮิวเลยโอเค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 เราเราเสียไอเทมทับฮิวไปแล้ว
ขี้ตายขี้ตายขี้ตาย สวย
สวย
เร็วขึ้น
<coughs>
แกร่ง
ไอไม่หยุดเลย
ดุดันขึ้น
อ่าอ่า
<laughs> ตัวที่ตัวที่
ฮิวไม่ทัน รอดักเดสเลย เสียสละไอเทมฮิว แล้วก็ไถมันนะ เอารับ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 ไม่ไหวแล้วรับไม่ไหวเลย
ทำไมคิดอะไร
<coughs> เราจะจาก เราจะถอยแล้ว
เป็นเด็กดีบางก่อนนะ
เฮ้ยเราจะโซน เราจะวาร์ปกลับบ้านเลย จะเปิดแมปมาแล้วนะ
แรงขึ้น ดุดันขึ้น
เลนกลางมีประเด็นกำลังไปช่วยอ้าวฟินิกซ์แตก มันน่าจะตีจับฟินิกซ์ไปแล้ว สังเกตในแมปเมื่อกี้
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เออมันขึ้นมาบน
อ่ากำลังไป
มันจับเลยใช่ไหม
อ่าใช่
มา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 
อืมอืมเออมันยิงฟรีมันยิงฟรี
ดันปืนสาวบี
โอ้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 แป๊บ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 เฮ้ยเนี่ย
สวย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 โอ้โอ้โอ้
อ้าวเสียไอเทมฮิวไปเลย
โอ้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 
เมื่อกี้ฮิวขาดเลยเนาะ
ดิดดิดเมื่อกี้มันเอ็นอยู่บนนะ
จริงเหรอไปอย่าไปกลัวเนี่ยไปเอาฮิวไปเอาฮิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมธเราโทษอ่ะต้องไปช่วยเมธ
เออ เฮ้ยเน็ต
อุ้ยจุ๊บจุ๊บมันมันจุ๊บโทษเลยไถเลย เฮ้ย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเลยเนาะ
เอาไป
Your team has destroyed a tower.
คือไม่ให้
เร็วขึ้น
เฮ้ย
แกร่งขึ้น
ตายเลย
ดุดันขึ้น
บัฟแดงเฮ้ย
ได้อ๋อ
มีคนเฝ้าอยู่จริงด้วยไม่มี skill สองไม่มี skill สองโอ้ยขี้หนีจังเลยอ่ะโอ้ยมันฟิกเลยเฮ้ยเฮ้ยเม็ดเม็ด
เจอ
ความภักดีจากนินจา
มาแล้ว เอ็กคาลิเบอร์อืมหัวแตก
สวยสวยสวย
An enemy has been defeated.
เอาแดงก่อนเอาแดงก่อนเอาแดงก่อน
ย่ำขมบ
เอาไป
เอามาเสิร์ฟ <laughs> เอาเลยโยนแล้วไอ้น้อง
ใช
เฮ้ยบ้านแน่จริงก็ดึงดิพี่เด้งเลือดโชว์นะไอ้น้องไอเทมที่โหด
่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาไปกิน
โอ้โหเร่งนะเร่งนะ
โอ้ยป้อมกลางป้อมกลางอ้ามันดึงไปแล้ว <laughs> โอ้โอ้ถึกถึกพอดีพี่ถึกเฮ้ยเฮ้ยแน่จริงก็ออกมาดิพวกพี่เลือดไม่ลดนะพวกพี่ไม่กลับไอ้น้องพวกพี่ไม่กลับไม่มี flicker เอ็กคาลิเบอร์
กูไม่ตาย เออสวย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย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 ตีบ้านตีบ้านตีอ่ะอ่ะคลิปหมดแล้วกลับกันเถอะโอ้ยโคตรถึกไอ้น้อง
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยอืมเอาเอาไม่จริงออกจบเลยช็อตหล่ออดแล้ว <laughs> โดนโดนคุมกำเนิดเลย
เน็ตยา
เยน่าอยู่ข้างมึงตอนนี้
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ไประวังนะโอ้ยเนี่ยมันเยอะมาก
โอ้ยกดสกิลพิษ <laughs> อุ้ยกดซัดบึงกูว่าจะเป็นฟิกเกอร์อยู่
<laughs> เอ้ยไอ้น้องฟิกฟิกเกอร์บอลกำลังไปเพิ่มตัวกลัวพี่ไม่กลัว
โอ้ยไม่เลยเยอะว่ะ
โอ้ยเนี่ยแตกไม่จริง
ฟิกเกอร์กัน
ไปไหนเพื่อนไปไหน
Your tower has been destroyed.
ไม่มีแทงอะ
รอก่อน
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Defeated an enemy. Enemy ultimate.
มันอยู่บนสีเลยเนาะ
เฮ้ยบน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 อย่าหน้าไม่ตายดิโอ้โห อืมอืมอืมโอ้ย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 สาม
โอ้ติดคืออ้ามกูติดคือ
โอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้เนี่ย เฮ้ยกูตันให้โอ้โหตันไม่ได้ทุกคัดอ้ากูตายแกนเลยเดี๋ยวกูตายแกนแล้ว
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมันตายเกิดตายเกิด เฮ้ย ไม่ดี เฮ้ย โอ้โห วาวอ่ะจนนี้
ฟิกเกอร์
เอ้ยสวยเกิดชุบได้ระวังระวังไหนระวังอย่างน้อยก็รอมันเสียติ แบ่งข้าวแบ่งข้าว ไปเอาเลยจังหวะนี้ไถมันออกเองอุ้ยอุ้ยไม่มีหลากไม่มีอ้าวไอ้น้องพวกพี่เองเนี่ยเต้นเลยแบกศพเลยเนาะ เดี๋ยวพวกพี่ก็ไปตื่น
ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะตอนนี้
โอ้โห
เย้ยช่วง
โอ้โห
ช่วงเล่นเหม็นตายงูอะไรทางเกินไป
โอ้โห
อี
ดืดดืดดืดเลย พี่เองแหละ เอ็ม วี พี
ไม่ได้ช่วยเลยว่ะ
อืม ไอ้น้องที่สอง
ที่สามเลย
โอ้ยที่สาม ไล่ไอ้ที่สามกัน
พริ้วไหวดังสายลม
เฮ้ยไอ้ที่สอง
อ่อนโยน
<laughs> พวกพี่เป็นบ้าที่หนึ่งที่สอง
เอาไล่สองครั้งเลย
เฮ้ย
ไอ้ยี่น่าเล่นดีจริงเอาไปเลยหนึ่งไลค์ ไหนวะเออในเอสเเอาไปเลยหนึ่งไลค์
นั่นในนะ
อืม
โอ้ยเล่นดีทุกคนขอบคุณทุกคนครับ
ไม่ขอบคุณ
เอ้ย